ผมชื่อวิโรจน์ วชิระเดชกุลเป็นผู้บริหารบริษัทศรีนานาพรมาร์เก็ตติ้งจำกัดมหาชน สินค้าบริษัทพวกเกเล่เบนโตะแมจิกฟาร์มโลตัสขาไก่นะครับมีความรู้สึกว่าอยากจะซื้ออุปกรณ์พวกเตียงผู้ป่วยหรือรถเข็นหรืออุปกรณ์พวกนี้ก็ไปค้นจากออนไลน์แล้วก็นั่งไล่ดูทีละบริษัทบริษัทแล้วสุดท้ายก็มาสะดุดตาที่บริษัทนี้นะครับผมมีความตั้งใจว่าจะซื้อสินค้าตัวนี้ให้คุณพ่อคุณแม่ใช้คือเตียงผู้ป่วยแบบว่าคือเพลินคุณแม่เข้าโรงพยาบาลค่อนข้างบ่อย แล้วก็ต้องกลับมาพักฟื้นที่บ้านผมก็มีวันหนึ่งว่างก็เลยแวะเข้าไปดูตัวสินค้าที่บริษัทก็พบว่าของที่เขามีวางขายค่อนข้างหลากหลายแล้วก็ให้เลือกฟังก์ชันครบก็เลยทดลองซื้อมาก่อนตัวหนึ่งนะครับ แล้วหลังจากซื้อมาได้สักพักหนึ่งก็ประทับใจกับบริการหลังการขายมีการโทรมาสอบถามมีการตรวจสอบมีการ double check ก็แวะไปซื้อเก้าอี้สำหรับผู้ป่วยอีกตัวหนึ่งให้ คุณพ่อคุณแม่ลองใช้ก็ค่อนข้างประทับใจนะคนที่มานำเสนอเนี่ยความตั้งใจผมเนี่ยตอนแรกดูในเว็บเนี่ยผมเองเนี่ยอยากได้รุ่นหนึ่งแต่พอไปดูหน้าโชว์รูมเนี่ยเขามีให้ผมดูตั้งประมาณ10 กว่าตัวผมก็ทดลองใช้ทุกตัวทดลองฟังก์ชันบางทีเราเห็นจากเว็บบางทีเราเห็นจากโบรชัวร์เนี่ยกับวิธีการใช้จริงเช่นยกตัวอย่างเพลินขนาดเก้าอี้ที่คุณแม่นั่งเนี่ยพอผมไปลองดูปุ๊บมันต้องกว้างขึ้นฟังก์ชันบางตัวเราไม่ได้ทดลองใช้ก็ต้องขอบคุณนะพนักงานทีมขายเนี่ยให้ผมลองตั้งเกือบ10 กว่าตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเค friendly ดี คือบางทีเราไปโชว์รูมไหนเจอเซลล์บางคนนะเขาบอกมาลอง2ตัวเขาหน้าบึ้งที่นี่เขา10ตัวเขาก็ไม่หน้าบึ้งเขาดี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 ต้องไปบอกด้วยนะชมชมชมก็คิดว่าคงจะต้องเป็นลูกค้าของที่นี่ไปอีกนานนะถ้าดูแลดีเราก็จะเป็นลูกค้าที่ loyalty แน่ๆสินค้าค่อนข้างมีให้ดูหลากหลายผมดูเรื่องคุณภาพของสินค้าดูเรื่องของราคาดูเรื่องความเหมาะสมนะครับแล้วก็อีกอันนึงที่ต้องรอก็คือว่าใช้ไปสักพักหนึ่งแล้วมีปัญหาแล้ว service ดีตามปี2ปีแรกไหมแต่ถ้าณขณะนี้ผมคิดว่าถ้ามีเพื่อนโทรมาถามซื้อที่ไหนอะไรเงี้ยก็คงแนะนำสินค้าของบริษัทนี้แหละครับ